อ่ะสวัสดีครับผม อ่ะวันนี้ก็ เอาหลวงปู่ทวด ทิมเล็กหน้าอาปาเช่นะครับผม อ่ะอันนี้ก็เป็นเนื้อแดงนะครับผมค่อนข้างที่จะหายาก ก็ ตั้งแต่เล่นหลวงปู่ทวดมาก็ หน้าอาปาเช่หายากมากนะครับผม เนี่ย อันนี้ก็สภาพเดิมๆเนื้อแดงอ่าคราบดินคราบเบ้าคราบขี้เบ้านะฮะ อ่าดิน ขี้วัวนะครับผม ดินเบ้าอ่า ยัง สมบูรณ์นะครับผม เนี่ย โอ้พระองค์นี้คือสุดๆเลยนะครับผม ช่วงนี้ก็ขยันเดินหาของนะครับผม วันนี้ก็ไป ตลาดนัดสันกำสันกำแพงนะครับผม จังหวัดเชียงใหม่นะครับผม ก็ได้เจอของดีนะครับผม ซึ่ง เศรษฐกิจไม่ดีนะครับผมเพื่อนๆก็เอาของรักของหวงนะครับผม เอาออกมาวางขายนะฮะ ก็ถือว่าผู้คนก็ต่าง สภาพคล่องแย่กันทุกคนนะครับผม โอ้ มันไม่ใช่ว่าจะเจอง่ายๆนะครับผม หน้าอาปาเช่นะฮะ ฮะสวยๆขนาดนี้ถ้าอยู่กับมือเซียนก็หลักแสนนะครับผม เนี่ยนี่คือว่าสวยนะครับผมคือภาพเบ้าภาพอะไรเดิมๆนะครับผมเนี่ย อาปาเช่นะครับผม ก็สร้างปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับผม สร้าง พร้อมๆกับ เตารีดทีมใหญ่ทีม A ทีม B ทีม C นะครับผมแล้วก็ปั๊มซ้ำนะครับผม ก็หลังตัวหนังสือนะครับผมมีหนังตัวหนังสือใหญ่ตัวหนังสือเล็กหนังสือกลางอ่ะ ทอทหารใหญ่ทอทหารเล็กนะครับผมอ่ะ ก็วอจุดนะครับปีเดียวกันปีศูนย์ห้านะครับผม ก็หน้าอาปาเช่นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะ พบเห็นได้ยากนะครับผม ก็ สวยๆแบบนี้นะครับผมก็นี่คือนางงามเลยนะครับผมเนี่ย ก็ เป็นองค์ขนาดเล็กนะครับผมกระทัดรัดนะครับผม ก็จะมีความ สวยคลาสสิกธรรมชาตินะครับผม วันนี้ครับหมีเชียงใหม่นะครับผมก็ได้มีโอกาสได้เช่าพระนะครับผม หลวงปู่ทวด อาปาเช่นะครับผมอ่า ก็ช่วงนี้ก็พระดีๆนะครับผมเริ่มหลุดออกมานะครับผม เริ่มหลุดออกมาให้กับเปลี่ยนมือกันนะครับผมหลังจากที่อยู่กับเจ้าของก็ยาวนานนะครับผม เดี๋ยวไว้มีโอกาสนะครับผมก็จะเอาพระสวยๆนะครับผม วันนี้ก็ได้กิ่งวัสุทัศน์ด้วยนะครับผมหน้าอินเดียกิ่ง มันมีกิ่งกลางกิ่งใหญ่กิ่งเล็กนะครับผม ก็มี วันนี้ก็ได้ พระกิ่งอินเดียวัสุทัศน์ สองสี่แปดสองนะครับผม มีโอกาสเดี๋ยวก็จะมาค่อยไลฟ์ ให้กันดูนะครับผมเนี่ย เนื้อแดงนะครับผมเนื้อแดงอ่าเนี่ยทาลักด้วยนะครับผมเนี่ย อ่าลักหรือว่าอ่าคาบขมเมานะครับผม คาบขมเมานะฮะเนี่ยคาบคาบ อ่าคาบดินขี้วัวนะครับผมเนี่ย ก็เรียกว่าคาบเบ้านะครับผมเนี่ย โอ้โหองค์นี้คือสวยคลาสสิกเดิมๆนะครับผมเนี่ย เนี่ยโอ้โหธรรมชาตินะครับผมนี่รอยตะไบความเหี่ยวนะครับผม สิ่งสำคัญก็ที่สุดก็คืออ่ากระแสโลหะความเก่าธรรมชาตินะครับผม ก็ พระแบบนี้นะครับพระหล่อแบบนี้ก็ อย่าไปเล่นเล่นตำหนินะครับผม การเล่นตำหนิทำให้เราดูพระไม่เป็นและผิดทางนะครับผม ส่วนหนึ่งคือเราจำทิมทรงไว้นะครับผมเป็นแบบนี้นะครับผมอ่าเนี่ย เนี่ยอาปาเช่องค์เล็กๆหน้าแง่นๆอย่างเงี้ยครับผม แต่สิ่งสำคัญที่สุดนั่นก็คือธรรมชาติความเก่าของโลหะนะครับผม และธรรมชาติการหล่อนะฮะ ถ้าเนื้อไม่ถึงแม้จะตรงตำหนิพิมพ์เป๊ะๆก็เก๋นะครับผม เพราะคนที่ทำพระเก๊เขาหัวเราะนะครับผม เขาเก่งมากเก่งกว่าเซียนนะครับผม โคตรเซียนก็คือคนทำพระเก๊นะครับผม เขาจะมีความสามารถความเก่งกาจ อย่างเอกอุนะครับผม แต่สิ่งหนึ่งที่ คนทำพระเก๊ทำไม่ได้นั่นคือความเก่าและธรรมชาตินะครับผม เนี่ย ความเก่าและธรรมชาติ คือโลหะมันต้องกัดแบบนี้นะครับผมอ่าเนี่ยฮะ พระอายุหกสิบกว่าปีนะครับผมหกสิบสองปีนะฮะ สองพันห้าร้อยห้านะครับผมปีนี้ก็เป็นพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมนะฮะ ก็ อ่ะ สิ่งต่างๆนั่นคือธรรมชาตินะครับผม จะไม่เคยหลอกใครนะครับผมความเก่าธรรมชาตินะฮะ กระแสโลหะนะครับผม โอ้โหเนื้อคือเนื้อโหดมากนะครับผม โอ้องค์นี้คือสวยๆก็คืออยู่กับเซียนก็หลักหลายหลายแสนนะครับผมเนี่ย คือเดิมๆนะฮะ อ่ะวันนี้ครับ ก็เอาพระที่ สุด อาปาเช่นะครับผมหน้าอาปาเช่หลวงปู่ทวดปีศูนย์ห้านะครับผมเนื้อแดงนะครับผม ก็จะ อ่าเดี๋ยวมีโอกาสก็จะให้ดูเนื้อเหลืองนะครับผมเนื้อส้มนะครับผมเนื้อเหลือง แล้วก็ดู อ่าเตาทีบทีมเตารีดทีมกลางปั๊มซ้ำนะครับผมก็ค่อยๆทยอยนะครับผม เดี๋ยวมีโอกาสก็จะเอา อ่าพระรอด มหาวันอ่าเนื้อ เนื้อแดงนะครับผมอ่า นี่สภาพนางฟ้านะครับผมเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเอามาให้ชมนะครับผม คือพระเนี่ยฮะ สิ่งที่เราเดินผิดทางกันก็คือเราไปจำตำหนินะครับผม แต่เราไม่ได้ดูกายภาพความเก่านะครับ มาดูธรรมชาตินะครับผม มันก็เลยทำให้เราดูพระไม่เป็นกัน ไม่ว่าจะเป็นพระ ซุ้มกอนางพญาพระรอดนะครับผม แล้วก็ธรรมชาติของเขานะครับผม ไว้มีโอกาสนะครับผมผมจะมาไขปริศนานะครับผมเรื่องพระกุนะครับผม ก็ ว่าดูยังไงให้แท้นะครับผม ดูยังไงให้แท้ดูยังไงให้เอาขึ้นคอได้นะครับผม ก็ไว้มีโอกาสผมก็พยายามลง YouTube ลง TikTok บ่อยๆอยู่นะครับผม ก็เพื่อนๆคนไหนที่ดูเข้าใจนะครับผมแล้วก็ เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับผมก็จะได้ พระแท้แขวนคอโดยที่ไม่ต้องแพงนะครับผมนี่ฮะ ครับรอยตะไบมีความเหี่ยวย่นนะครับผมอ่ะ วันนี้ก็ เอาหลวงปู่ทวดปีศูนย์ห้าเนื้ออาปาเช่นะครับผมหายากนะครับผม เก๊ก็ไม่เหมือนนะครับผมอ่ะเก๊ก็ดูกระแสโลหะเอานะครับผม ถ้าโลหะไม่เก่าไม่ถึงไม่กลับนะครับผมมันมีเนื้อแดงกับเนื้อดำเนื้อแดงกับเนื้อเหลืองนะครับผม ก็ ไว้มีโอกาสหน้านะครับผมก็จะเอามาไลฟ์นะฮะแบ่งปันความรู้กันนะครับผม อ่ะจะได้ตะเวนเช่าหาพระนะครับผมผมเล่นพระได้ทุกหน้านะครับผม ไม่ว่าไม่ว่า ราคาหลักแสนหลักล้านหลักร้อยนะฮะหลักยี่สิบสามสิบนะครับผม เล่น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 ทุกหน้านะครับผม ขอเพียงแค่ได้กำไรไม่ไม่กี่ตังค์นะครับผมก็โอเคครับผมอ่ะวันนี้ครับหมีเชียงใหม่นะครับผม ก็เอาความคลาสสิกความสวยงามนะฮะ ของหลวงปู่ทวดปีศูนย์ห้าหน้าอาปาเช่นะครับผม มาให้พวกเรารับชมกันนะครับผมครับสวัสดีครับ